สี่สิบเอ็ดนะครับสามสิบเก้าไปแล้วสี่สิบเอ็ดที่สนามสิทธิ์เสาแก่นนะครับ ไปแล้วครับน้ำมูคำลอยแก่นที่สี่สิบเอ็ดครับ ที่สี่สิบเอ็ดครับ เดี๋ยวต้องดูครับ จังหวะปล่อยลูกเล่น มาเลยครับลำแรก ตามด้วยโดดล่มลำที่สามครับ โดดล่มลำที่สี่ครับ ลูกออกมา ทิ้งดิ่งเป็นระยะระยะนะครับ ลมเริ่มนิ่งนะครับแก่นหลังๆนี่ นะครับมีสิทธิ์ครับ
ซื้อครีมกันแดดให้ตัวเนาะ
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวดูจังหวะทิ้งหางอีกทีหนึ่ง สมบูรณ์ครับ